ผมไม่มีตังค์สักบาท จะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอ่ะ
ผมออกจากงานตอนอายุ 25 ออกมาทำหนังสือพิมพ์ธุรกิจฉบับแรกของประเทศไทย แล้วก็กระโดดไปทำปูน ทำอสังหา ทำโรงแรม ผมเป็นคนชอบยืนหัวแถว เพราะฉะนั้นเวลาผมเห็นโอกาสทางธุรกิจอะไร ผมจะไปตั้งแถวใหม่ทันที ตรงไหนมีปัญหา ตรงนั้นมีเงิน
เฮีย
ว่าไง
ผมไม่มีตังค์สักบาท จะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอ่ะ
เงินอยู่ในอากาศ คุณคว้ามันได้หรือเปล่าต่างหาก ถ้าพวกคุณอยากได้เงินจากผม คุณต้องคิดว่า คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ผมมีหนี้ครับ
ผมมีหนี้มากกว่าของพวกคุณทั้งหมดในห้องนี้รวมกันแน่นอน มีอย่างอื่นไหม
บัตรนักศึกษาเจ้า
ใช่ แต่ผมจะไปทำไม ผมไม่ได้อยากได้มัน ต้องลองคิดว่าผมน่าจะอยากได้อะไร คิด วิเคราะห์ลูกค้าหน่อย
เก้าอี้ เฮียยืนพูดนานแล้วน่าจะเมื่อย
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
10,000
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้นผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า มีใครจะขายเก้าอี้ผมเท่าไหร่อีกไหมมีไหม
8,500ค่ะ
นั่นมีคนอื่นอีกไหม
5,000
ข้างหลังว่าไง
ผมฮื้อปันเดียวปอแล้วครับ แถมฮื้อแหมสองตั๋ว
เห็นแล้วใช่ไหมว่าธรรมชาติของตลาดเป็นยังไง ทุกคนแห่กันมาขายให้ผม สุดท้ายราคาก็ตก คุณเอาไงต่อ
แต่ถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผม แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย ใช่ปะเฮีย
คุณชื่ออะไร
สันติ
อยู่คณะไหน
คณะเหมืองทราย